สนับสนุนโดย Hilux Vigo Champ เกาะถนนหนึบ ชุดเครื่องเสียง Pioneer Mix Track ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ ลามิน่า
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เบรกที่สองนะครับของรายการ Motor Mania by Toyota รายการนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่าทุกๆ ครั้งของวันอังคารนั้นจะมีรถที่เป็นแบรนด์ของ Toyota เข้ามาในรายการของเรานะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของรถแข่ง แต่ก่อนอื่นที่จะมาพูดคุยถึงเรื่องรถทุกๆ ครั้งเหมือนกัน ก็จะมีดารารับเชิญมานะครับ วันนี้ดารารับเชิญของเราเนี่ยเป็นหนุ่มรูปร่างน่ารักกระทัดรัดเคยน่ารักตัวเล็กมาก่อนนะครับ แต่เนื่องจากว่าทุกวันนี้เนี่ยอากาศบ้านเรานั้นเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับทำให้ร่างกายเขาสามารถดูดซับน้ำได้ดีและทุกวันนี้เนี่ยบ้านเรานั้นภาวนาครับอยากจะเห็นหิมะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยพยายามทำตัวเองให้เป็น snowman ก่อนนะครับ ขอต้อนรับดารารับเชิญของเราวันนี้ครับ คุณนิคเดอะสตู
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ครับครับผมอ๋อวันนี้ครับอ๋อทางนี้เหรอทางนี้นะฮะสวัสดีครับ
กล้องอยู่ทางนู้นฮะคุณฮะ คุณนิคคุณนิคคุณนิค The Star
ครับนี่ The Star ครับเดอะสตูไหนล่ะ
ครับเดอะสตูผมเห็นคุณชอบกินไง
อ๋อเหรอครับ
บางทีแบบกินนี่นั่นโน่นกินทุกอย่างเลยจริงๆพิตต้งพิตตี้ก็กิน
ครับผม ใช
เนื้อ่คาวสดๆก็กินกินหมดเลย
ใช่ เอ๊ะนี่พูดถึงตัวเองเปล่า
บ้าสิบเจ็ดสิบแปดก็กินคุกติดตารางเนี่ยไม่ต้องมาช่วยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ผมเป็นผู้หมวดแต่ผมเป็นผู้หมวดทหารนะ
โอ้โหนี่ไม่เหลือที่ให้พูดเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยสวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับเราไม่ได้เจอกันนานมาก
ครับผม ไม่ได้เจอนานมากเลยตั้งแต่
ตั้งแต่
สมัยที่เรายังเรายังเคยร้องเพลงกันอยู่
ใช่ครับ
ครับตอนนี้ไม่ได้ร้องแล้ว
ตั้งแต่ตอนนั้นตอนตอนนี้ตอนนี้น้ำหนักตัวอะไร
ตอนนี้ตอนนี้แหละครับอย่าพูดอย่าพูดเลยเอาตอนนั้นดีกว่าตอนตอนนั้นหนักตอนนั้นหนักแปดสิบสี่โลตอนนี้ขึ้นมา
ตอนนั้นตอนนั้น ครับตอนนี้เพิ่มมามา
ก็หลายโลมากกว่านั้นเยอะเลย
อ่ะก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีผลงานให้ได้เห็นตลอด
ครับ ครับ
ผลงานการร้องเพลงก็โอ้โหมีเพลงฮิตติดชาร์ตอยู่สองเพลง
ใช่ครับโอ้ยก็มีเพลงเธอหัวใจเออก็อ่ะมันก็เป็นเรื่อยๆอะฮะตอนนี้เพราะว่าเรื่องเรื่องเรื่องเพลงเนี่ยเราเราเขาเรียกอะไรมันก็
เพลง ครับ คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่า
หมดไปตามยุคตามสมัยไป
แต่บอกว่าคุณเริ่มต้นมาจากเพลง
อ่าใช่
ถูกป่ะคุณประกวด
ครับ
The Star
ครับ
คุณโอ้โหคว้ารางวัลขึ้นเวทีเวทีต้องบอกก่อนว่าความกล้าการแสดงออกทุกอย่างมันมาจากการร้องเพลง
อ่าครับ
ทุกวันนี้คุณยังทิ้งงานร้องเพลงไปยัง
ยังครับยังร้องเพลงกันอยู่ครับ
ใครอยากจะเจอคุณนี่
ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็อ่าได้ที่จะพูดเลยดีกว่า
อ่าได้ได้แต่เพียงว่าใครอยากเจอคุณคือถ้าใครไปเจอก็
<laughs> เขาจะทักทายกันได้อืมใช่เลย
ยังทักทายได้นะว่าเพราะว่านิคเนี่ยหลายๆคนจะเห็นเดี๋ยวนี้เขาอยู่แต่ในในจอ
อ่าใช่ใช่
ว่าเฮ้ยอ้าวเฮ้ยผู้กองยอดรัก
มีผู้ผู้กองยอดเสน่ห์
ผู้กอง
ผู้กองยอดรักไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยทำไมเนี่ย
เอาคนเดียวเลยอ่ะเอาฮาคนเดียวเลยอ่ะ
คุณก็อ่ะคุณบอกเจ้าเสน่ห์คุณเล่น
ดูดิ ผู้กองเจ้าเสน่ห์
คุณเล่นเป็นอะไรนะ
เล่นเป็นหมวดหมูครับ
หมวดหมูหมวดหมูเป็นหมวดมาแปดปีแล้วนะครับ
ครับ เป็นหมวดแบบตอนแรกมีดาวเดียวแล้วนี่เดี๋ยวขึ้นไปสองดาวแล้ว
คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยป่านนี้คุณต้องติดพันตรีนะถ้าเป็นตำรวจ
ต้องพันตีต้องเป็นต้องเป็นนะฮะ
คุณต้องเป็นพันตรีแล้วพี่มอสเป็นรองผู้กำกับไปนะจริงๆตอนนี้
ผู้กองแล้วนะ เหรอจริงเหรอเอาแล้วแล้วคราวนี้จะผู้กองเสน่ห์แล้วอ้าวเขาตายแล้วคราวนี้
แต่ละละกลายเป็นกลายเป็นรองรองผู้กำกับเจ้าเสน่ห์
เล่นไม่ได้แล้วคราวนี้ เอามันก็ไม่ใช่ไม่เข้าไม่ไม่สละสลวยไงก็เลยเอาเป็นผู้กองไง
อ่ะก็อยู่กันไปนะครับ
ครับ
เอางี้ก่อน ความแตกต่างของการทำงานดีกว่า
ครับ
เราเราพูดพูดถึงเรื่องการทำงานเพราะว่าอย่างที่บอกคุณเริ่มต้นจากเพลง
ใช่ครับ
วันหนึ่งต้องมาเล่นละคร
ครับ
ต้องเอาคนอื่นน่ะมาเป็นตัวเรา
อืม
ยากไหม
เออมันมันยากตรงที่ว่าเราเราต้องทำความเข้าใจกับตัวละครตัวนี้นะครับที่เกิดขึ้นแต่เผอิญว่าไอ้ผู้กองเสน่ห์เนี่ยเขาเขียนตัว
ครับ
character ของหมวดหมูเนี่ยให้มันเข้ากันกับผมพอดี
คล้ายๆ อืมเพราะเพราะว่าเขาผมเชื่อว่าอย่างหนึ่งว่าถ้าเขาเขียนบทยากเนี่ยคุณเป็นคนที่เข้าใจอะไรยากมาก
มัน ใช่ ใช่ผมก็ว่าจะ
จริงๆ
โอ้ เออเออคนเราก็คือก็คือว่าเขาเขียนมาให้เข้ากับผมพอดีมันก็เลยแบบอ่าเขาเล่นได้ง่ายกว่าแต่ว่าหลังๆเนี่ยพอเราเริ่มไปเล่นละครเรื่องอื่นเนี่ยละครยาวเรื่องอย่างอีสาเรื่องเรื่องอ่าผู้กองร้อยกระทะเหล็กเรื่องอ่าต้นรักริมรั้วอย่างเงี้ย
อ่า อืม ครับ ตอนนี้มีมีมีอะไรบ้างที่ไม่ใช่อย่าง
อ่ามีมีเรื่องอีสาอีกเรื่องหนึ่งครับกำลังถ่ายทำอยู่
เป็นเป็นซีรีส์หรือว่าเป็น
อีสาช่องห้าครับ
เป็นซิทคอมหรือว่าเป็นละคร
ที่เป็นที่เป็นละครยาวพีเรียดที่มีพี่นุ่นวรนุชเล่น
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่คุณไปอยู่ไหนมาเนี่ยคุณไม่ดูอะไรเลยเหรอเนี่ย
ผมอยู่ ผมอยู่ช่องห้าจริงคุณแต่ผมอ่านแต่ข่าวใช่
อ๋อครับขอบคุณมากเลย
คืออย่างนี้ละครช่องห้าที่เขาบอกว่าที่คุณไปเล่นเนี่ยมันคือเป็นเหมือนละคร
ย้อนยุค
แล้วพอได้รับบทอื่นปุ๊บมันแตกต่างจากที่คุณเล่นเป็นตัวคุณเอง
ใช่เพราะว่า
ยากไหม
มันมันมัน
ต้องแบบมัน <laughs> โดนตบโดนอะไรอะไรอย่างงี้
ใช่มันต้องมีตะวันร้องไห้ ไม่ไม่มี
อ๋อเหรอ
เราเป็นผู้เออ
โดนร้องไห้นี่คืออะไร
เขาเรียกแต่ละเรื่องที่เราเล่นเนี่ยมันก็จะมี
อ่ะ
character แตกต่างกันไปแต่ว่าการที่เราต้องมานั่งร้องไห้โดยที่โดยที่เรา
อืม ไม่ได้มีเรื่องให้มันแบบนั้นจริงๆอ่ะ
อ้าวมันไม่ได้เรื่องเราใช่มันก็ทำให้เราเข้าใจได้ยากมาก
เพราะฉะนั้นอย่างอย่างนิกเนี่ยเขาก็มีวิธีการทำให้เราร้องไห้ได้ทำให้ร้องไห้นะครับ
ใช่เอาวาซาบิสูดเข้าไปในจมูกครับรับรองแล้ว
ถูกต้องครับหรือไม่ก็ไปยืนให้ล้อทับขาเล่น
ครับ เฮ้ยผมว่าเราไม่ต้องไม่ต้องคุยเกี่ยวกับเรื่องลงเรื่องรถอะไรมั้ง เรามาคุยเรื่องรถไม่ใช่เนี่ย
เอางี้ เออได้ได้ผมอยากย้ายผมอยากรู้ไงผมไม่เจอคุณนานเข้าใจป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไลน์เลยเอาไลน์ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันนะไลน์คุยกัน
ครับ โอเค
ได้ก่อนนะ
อ่ะได้ฮะได้ฮะเอางี้ก่อนพูดถึงเรื่องรถบ้าง
ครับ
ปกติใช้รถอะไรหลังจากที่ขายตุ๊กๆไปตอนนั้น
ใช่ตอนขาย
รับวินด้วย
ตอนนี้ก็ขายขับรถพวกฟีโน่ครับ
ได้ครับ
ยกล้อไม่ใช่เลยก็ใช้รถนะครับมาสด้าสามครับ
ครับ
ครับผม
ทำไมถึงถึงชอบรถ เดี๋ยวก่อนทำไมถึงชอบรถที่มันเป็นเขาเรียกรถห้าประตู
อันนี้ผมเล่นสี่ผมเล่นสี่ผมเล่นสี่ประตูครับ
อ่าเลยเลยเก๋ง สี่ประตูอ่าโอเค
ครับปกติผมชอบเพราะว่ามันมีเรือนไม้สองสีแค่นั้นเองครับ
อืมและ ขอบคุณมาก
แค่นั้นเอง
มีสีอะไร
มันมีสีอ่าเขาเรียกอะไรสีน้ำเงินกับสีส้มตัดกัน
ขอโทษนะครับนี่ขอโทษนะครับคุณผู้ชมครับนี่มึงซื้อรถพ่นใหม่จริงๆเหรอเนี่ย
พูดเล่นก็คือมันเป็นเรื่องของเอ่อเขาเรียกอะไรวิถีชีวิตว่าอ่าการซื้ออันนี้ถูกกว่าอันนั้นดาวน้อยกว่าอันนั้นคนนั้นได้ฟรีอันนั้นได้ของถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยไง
อ่าครับ ครับ อ๋อ อันนี้ ถ้าสมมติ สักวันหนึ่ง
จะได้รถเป็นของตัวเอง
โตโยต้าเขาบอกเฮ้ยคุณนิคครับผมอยากได้คุณเป็นพรีเซนเตอร์มากเลยคือผมปรารถนาในตัวคุณเหลือเกินคุณเป็น
ครับ อืม
ดาราชายที่มี character มากเลยอะไรอย่างนี้
ครับ
ผมอยากให้รถคุณสักคันหนึ่งคุณเลือกเอาเลยฮะคุณอยากได้รุ่นอะไรฮะ
ครับ ให้เลือกเลยใช่ไหมครับ รุ่นไหนก็ได้ครับแล้วแต่โตโยต้าจะให้ผมนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ผมขอด้วยอีกคันหนึ่งแล้วกันนะครับไหนๆจะให้แล้วก็ให้สองเลยนะฮะ
โอ้โหนี่คน โอ้อะไรเนี่ยคุณผมอุตส่าห์เอาไปแล้ว
อันนี้
ถ้าเกิดเขาให้ผมผมผมไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องรถ
ชอบชอบอะไรโตโยต้า
แต่ว่าผมถ้าผมให้เลือกเนี่ยผมชอบรถกระบะ รถกระบะแล้วก็โตโยต้าเนี่ยเขาทำเขาทำรถกระบะมาได้แบบเขาเรียกอะไรอะ
อื ม Hilux Mighty X เลย
ไมตี้เอ็กเลยใช่รุ่นขับออกมาเนี่ย
ยี่สิบปีที่แล้ว ถูกต้อง
โอ้ ไม่ได้แล้วตอนนี้มันก็จะเป็นพวกวีโก้ใช่ไหมเป็นพวกแบบอ่าฟอร์จูเนอร์
อ่า อื
อ่าฟอร์จูเนอร์นี่เป็นของรถคนของคนเหนือ
ม ครับ
ฟอร์จูเนอร์
ฟอร์น่า
เออ
น่าน่าแม่นบ่าย
ใช่ แมนแท้อันนี้อีสานแล้วไม่ใช่แล้ว
อ่ะ
เออนี่รายการอะไรเนี่ย
ตะลิงติกโมเดี๋ยวเราเอากองด้วยนะเราเอากองสดมาตี
เออ โอเค มาเรามาคุยกันถึงเรื่องรถกันดีกว่า
อ่ะนะครับให้ถามอย่างหนึ่ง
ถามอะไรกัน
เรื่องของการแต่งรถ
อ๋อ
ผมคือทุกคนซื้อรถมาเนี่ยมันเป็นรถ standard อยู่แล้ว
ครับ
อยากรู้ว่าสมมุติว่าได้สักคันหนึ่งอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่สมมุติดีกว่ารถอย่างแรกที่คุณได้มาเลย Mazda ของคุณหรือรถอะไรของคุณก็ช่างเนี่ย
อืม
คุณจะทำอะไรเป็นอย่างแรก
เราต้องเปลี่ยนแม็กครับเปลี่ยนแม็กก่อนติดสเกิร์ตติดสเกิร์ตแล้วก็วัดรอบทำไมต้องแม็กเหรอครับ
ทำไมต้องแม็ก อืม
มันก็เป็นเป็นเหมือนเราถ้าเกิดเป็นเปรียบเหมือนคนเนี่ยก็เหมือนเราใส่ชุดเราใส่เราใส่เสื้อผ้าใช่ไหมแม็กมันก็เหมือนกับกางเกงยีนสักหนึ่งตัวหรือรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มันจะ มันจะบ่งบอกถึงอ่า character หรือไม่ก็แบบ ความชอบส่วนตัวของคนที่ขับรถคันนั้นนะครับ
คุณจำได้ไหมว่าคุณเปลี่ยนแม็กยี่ห้ออะไรไป
เลนโซ่
ชอบ ทำไม
ถามทำไมเนี่ยอายอาย
อยากรู้
ถูกดีครับ
แต่ว่ารูปทรงมันโอเคใช่ไหม
เอารูปทรงโอเคเพราะว่าผมผมคิดว่า
อ๋อ คือเอาง่ายคือเปลี่ยน
ขับคือคือแม็กจะแพงหรือจะถูกเนี่ย
เอาง่ายครับเปลี่ยนตามตังมันนั่นแหละฮะนะฮะจริงๆแล้ว
ใช่ฮะ พูดง่ายว่าแบบถึงแม้ถึงแม้ว่าจะถูกหรือจะแพงมันขับยังไงมันก็ ถ้าเกิดสมมุติว่าลงหลุมแรงไม่ได้ดูแลรักษามันก็พังอยู่ดีไง
ครับ ครับ อืม
ผมก็เลยคิดว่าเออมันมีแค่รูปทรงที่บ่งบอกถึงเขาเรียกอะไรสไตล์ในการในการใส่
อืมนี่ นี่คุณใช้เลนโซจีนป่ะที่แบบว่า
ใช่พี่ของนี้เขาเขาบอกว่าเป็นของจีนแดงด้วย
เหมือนเนี่ย จีนแดงด้วย เอางี้ดีกว่าเราหยุดเรื่องรถคุณดีกว่าเพราะว่าข้างๆผมเนี่ยมันไม่ใช่รถคุณ
อ้าวไม่ใช่ไง
มันเป็นรถของ
ของใครครับ
รู้ไหมว่าเจ้าของผู้หญิง
เจ้าของผู้หญิงด้วย
อันนั้นน่ะที่สำคัญนะ
จริงเหรอ
ไอ้นี่ไม่เอาดีกว่าไอ้นี่มัน ชอบเคลมไปเรื่อยแล้วเอางี้
อ้าวอ้าว
รบกวนเรียนเชิญแล้วกันนะฮะขอเรียนเชิญเจ้าของรถคันนี้แล้วกันนะครับคุณทิพย์ครับ
อ๋อ
คุณทิพย์สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสัวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณทิพย์ต้องมาอยู่ข้างหน้านะครับเพราะถ้าคุณทิพย์ไปยืนข้างๆน้องผมจะบังคุณทิพย์มิด
ค่ะ
ครับผม
เลยนะฮะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ครับผมยืนอยู่ตรงกลางเลยครับ
เขาด่าง
อะไรนะ
อันนี้เขาด่าคุณ
เฮ้ยไม่ผมไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นเลยที่เขาเป็นคนดี
อะไร อ๋อ
อืม
เอางี้ดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
เออ
คุณทิพย์ครับ
ค่ะ
ขอแนะนำตัวเต็มๆเลยกันว่าชื่อจริงตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงฮะ
อ่าก็ชื่อจริงชื่อทิพวรรณผู้ระยับนะคะชื่อเล่นชื่อทิพย์นะคะอ่าตอนนี้ก็
ครับ
สะสม G-Shock ขาย G-Shock ค่ะ
อืม
ค่ะ
ผมที่ชอบ
อ่า G-Shock G-Shock มีมีอันนี้ที่ใส่อยู่ใช่ไหมครับ
วันนี้ใส่ธรรมดา มา
อ๋อคือคนนี้เขาปกติเขาชอบไปซื้อ
เอ้า
G-Shock เหมือนกัน
ค่ะ
เออ
แต่ซื้ออยู่แถวสะพานเหล็กคลองหลอด
ไว้
อ๋อ
ร้อยเท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบร้อยเก้า
อันนี้เขา G G Shock พี่มันสอง G อันนั้นอ่ะ
Double G
อ๋ออันนั้นมัน Double G
เฮ้ยเดี๋ยวมัน G Shock แล้วเกี่ยวอะไรกับรถรถ
เออคืออย่างนี้เราก็อยากรู้เลยว่าเอ้ยคือด้วย
อ่า
activity ของ
อ๋อทำสองอย่างเลย
เขารบกวนนิดนึงครับกลัวอะไรผมขนาดนั้นว่าข้างหน้าดีกว่า
เอาไม่
โอเค
แล้ว
เอาข้างหน้าข้างหน้า
มาข้างหน้าดีกว่าคืออย่างนี้ด้วย activity คือผู้หญิงที่ชอบนาฬิกาแบบนี้หรือขายของแบบนี้คือหนึ่งละจะค่อนข้างแมน
อืม
G-Shock มันมันบ่งบอกความเป็นผู้ชายค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเป็นผู้หญิงก็จริงแต่น่าจะมีความบู๊ในตัวเยอะเหมือนกัน
อืม แต่ก็เป็นคนห้าวๆ
ใช่ ก็นิดนึงค่ะก็นิดนึง
อืม อืม
เริ่มต้นเรายังพูดถึงเรื่องแข่งรถ ใช้รถอะไรเริ่มตั้งแต่แรกๆเลยฮะ
แรกๆเลยเหรอคะก็เป็นโตโยต้านี่แหละค่ะอืม
ใช้รถอะไรครับโตโยต้า
เอ่อจำไม่ได้
ขอบคุณมาก
ใช่ครับ
ครับผมเยี่ยม
จำไม่ได้
ก็น่าจะเริ่มจาก
เลย
Hilux Mighty S
โตโยต้า เป็นเป็นรุ่นใหม่รุ่นจำไม่ได้พี่
จำอ๋อโอ้ยรุ่น
<laughs> จำไม่ได้
จำไม่ได้
โอ้รุ่นนี้ limited
โตโยต้าจำไม่ได้เออ limited edition เลย
เอ้ย limited นะเนี่ย เอ อ
เป็นกระบะหรือว่าเป็นเป็นเป็น
เป็นเก่งค่ะเป็นเก่งใช่
เอาเป็นเก๋งใช่ไหมครับ
แล้วทำไมไปไปมาถึงมาเป็นคันนี้ได้ฮะ
ก็จริงๆเป็นก่อนก่อนหน้านี้เป็นอีกคันนึงแต่พอถึงฤดูฤดูการแข่งก็จะเปลี่ยนเป็นเป็นโฉมใหม่
ครับ อ
โฉมใหม่อะค่ะ
ื มเอาง่ายคือรถคันนี้ก่อนที่มันเป็นรถแข่งคือเราใช้งานบ้านมาก่อนป่ะหรือว่าซื้อมาเพื่อจะเป็นรถแข่งเลย
คันนี้คันนี้เอ่อซื้อมาเพื่อแข่งเลยค่ะ
อืม
ซื้อมาเพื่อแข่งเลย
มีมีแฟนหรือยังครับ
นี่ไงนี่ครับ
ค่ะ
น้องน้องพอดีน้องผมแบบหาช่วงนี้มันจะเปลี่ยนรถอยู่
ครับ อ๋อพี่ผมว่าเปลี่ยนเรื่องเถอะเพราะว่าเขาคงมีแล้วล่ะ
มีแล้วล่ะ
ถ้าเกิดเขาไม่มีเขา
เอาไม่มีค่ะ
อ๋อ เขาต้องไม่พูดแล้ว
อุโสดค่ะตอนนี้คือกำลังรับสมัครเลยนะคะผ่านรายการก็ได้ค่ะแต่ถามมีแฟนหรือยังคะ
เออ เออถ้ายิ้มเฉยๆนะใช่เลย
อ่านะ
คงจะคงจะคงจะมีแล้ว แล้วเรามาถามว่ารถคันนี้เนี่ยเขาเป็นคนเออเขาเรียกอะไรอ่ะเออเขาซื้อมาแล้วเพื่อมาเป็นรถคันนี้เลยครับซื้อ
ใช่ค่ะคือ
ซื้อมา
ก็ซื้อมาคันนี้จะไปคันนู้นหรือเปล่าล่ะ
ไม่ใช่ซื้อมาเพื่อมาเป็นแข่งเลยเหรอคือแบบลงทุนอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ก็คือคันนี้ซื้อมา
งั้นแสดงว่ามาก็ต้องเป็นรถเดิมก่อนถูกไหมฮะ
เอ่อที่เจอกันครั้งแรกเลยกับรถคันนี้ก็คือจะพร้อมแข่งเลย
อ๋
อ๋
พร้อม
อ
อ
แข่งได้เลย
โอ้เราก็นึกว่าแบบซื้อรถแบบราคานะแล้วก็ค่อยมาถอดถอดทุกอย่างออก
แล้ว แต่ ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับ
ครับ
คือผมน่ากลัวเราคุยเสร็จปุ๊บค่อยๆถอยถอยถอย
<laughs> ก่อนนิดนึง
แล้วผมผมตอนแรกผมหันกล้องนี้นะไปไปผมเริ่มบิดบิดบิดสักพักผมจะหันหลังให้กล้องแหละ
เฮ้ย ไป
ไกลไปเลยมานี่ขยับมาข้างหน้า
เอาเชิญครับเชิญ
โอ
นะฮะ
ข้างหน้าครับ
เค
นะครับไม่ต้องกลัวน้องผมไม่กัดนะครับ
เชิญข้างหน้า ครับผม
นะฮะฉีดยาแล้ว
ฉีดยาแล้วใช่ไหมคะโอเค
ฉีดแล้วฉีดยา
ทั้งคู่เลย
โอเค
แล้ว
นะครับคือกัดได้แต่ไม่เป็นหมาบ้าแค่นั้นเองนะครับ นี่น้องผมนะฮะไม่ได้เป็นลมบ้าหมูฉีดยงฉีดยาเลยแล้ว
เออ เขาเขาเหมือนกับรังเกียจหรือเขาเขินไม่รู้นะเขาแบบยืนแบบอืมอย่ามาใกล้นะอย่านะ
มีสองอย่างนะคุณคือเขินกับขยะแขยง
ครับ เออนั่นแหละผมว่าผมพยายามไม่ขยี้แล้วนะพี่นะ
เขินก็พอค่ะ
เขิน
เอาเขิน
เขินก็พอ
เออครับอันนี้
อันนี้
อันนี้โดนแดดเยอะเยอะเลยฮะผมแดงขนาดนี้
<laughs> ที่บ้านทำนา
ผมเสียไอ้บ้าเดี๋ยวเขาก็ตัดทิ้งแล้ว
เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ไงเขาย้อมโอ้ช่างมันเถอะเอาต่อ
โอ้โห นี่เขานี่เขาดีมากนะเขามีความเป็นนักแข่งในตัวตลอดนะใส่หมวกกันน็อกด้วย
ใช่ไม่ใช่
<laughs> รักษาความปลอดภัย
ตัดทรงผมหน้าม้า
โอ้ยจะโดนเขาต่อยวะเนี่ยเขาถอยรถคืนแล้วเขาไม่พูดกับเราทำไงวะเนี่ย
เนี่ยผมกำลังคิดอยู่เนี่ย
อันนี้คันนี้ฮะ เริ่มต้นเลยทำไมดีกว่าผู้หญิงปกติเขากับเรื่องรถแข่งกลัวนะ
อืม
มันเป็นเรื่องของความเร็วทำไมถึงอยู่ดีมาแข่งรถได้ฮะ
ชอบค่ะรักความเร็วอยากลองแล้วก็หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผู้ชายชอบเวลาเจอผู้หญิงขับรถจะแบบว่าผู้หญิงขับอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากแสดงให้ดูว่า
อืม
เออใช่
เออผู้หญิงก็ขับได้นะเออไม่ใช่แต่ผู้ชายนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่นะปกตินะบอกกันเลยว่าที่ที่หลายคนชอบบอกว่าเอ้ยขับรถแบบตัดสินใจช้าๆหนึ่งคือผู้หญิงตัดสินใจช้าผู้ชายนะ
ใช่ใช่
อืม
คนเลยบอกโอ้ยขับรถงี้ผู้หญิงขับได้ไม่ผู้หญิงก็คนแก่สองอย่างอ่ะมีสองอย่างจริง
<laughs> ใช่
พอมาถึงเวลาปุ๊บ
ใช่
ก็เลยอยากพิสูจน์ให้เขารู้
ก็อยากพิสูจน์ให้รู้ว่าเออผู้หญิงก็ไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว ผมเคยเจอหนักกว่านี้อีกไอ้ที่เขาบอกว่าขับรถใจเย็นๆเออละเฮ้ยเนี่ยผู้หญิงใช่ไหมเคยเจอผู้หญิงเล่นโทรศัพท์แล้วขับรถไหม
ใช่ อื
<laughs>
ม
มันคล่อมเลนเสร็จปุ๊บเราจะแซงมันอันนั้นนั่นน่ะมาหาเรานึกว่ารักเราพอเราจะออกซ้ายอันนั้นนั่นน่ะมาหาเราอีกพอหันไปดูปุ๊บโอ้โหไฟสองหน้าจ้า
ใช่ แม่บังอย่างเดียวเลย <laughs>
คือรู้เลยว่าเล่นโทรศัพท์ไปด้วยขับรถไปด้วยอันตรายนะครับไม่ดีนะครับ
ครับผมไม่ดีเลยนะฮะ
นะ
ครับผมเพราะว่าผมเคยเจออย่างนี้เหมือนกัน
อ่ะ ครับ
ผมก็เลยผมก็เลยเขาเอียงใช่ไหมผมก็เอียงด้วยเขาชนกันเลย อยากรู้เหมือนกันเป็นไง
<laughs> ดีดีมากนะครับ
จะได้จอดลงมาคุยกันเลย <laughs>
แบบเละเทะหมดเลยครับ ชีวิตอ่ะ
เอาอย่างนี้อ่ะการแข่งขันดีกว่าพอม
อืม
ค่ะ
ามาเริ่มต้นแข่งขันครั้งแรกผมขอถามเรื่องครั้งแรกก่อนแล้วกัน ครั้งแรกที่อยู่ใน track ความรู้สึกจากการขี่ถนนมาอยู่ใน
ค่ะ
track ครั้งแรกเป็นยังไง
เอ่อถ้าถ้าอยู่ใน track ครั้งแรกที่จะสตาร์ทเลยก็คือน้ำตาจะไหล
ครั้งแรกเลย ถ้าเป็นผู้ชายจะปวดฉี่
อันนี้จะไหล
ใช่ไหม
อืม
ค่ะน้ำตาจะไหล
เคยไหมเวลาตื่นเต้นเวลาจะเตะบงเตะบอลแมตช์แรกคือแบบแข่งขัน มันมันมาอะไรตอนจะเป่านกหวีดเริ่มเกมวะอะไรเงี้ย
เหรอเขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้เหรอครับผมผมไม่ค่อยเป็นนะฮะ
มีปะล่ะ
เป็นกระเทย ตายแล้ว อ่ะจะตกลงตอนแรกจะแบบอะไรเลยนะร้องไห้ร้องไห้
ร้องไห้เออ
ร้องไห้ค่ะจะร้องไห้มันรู้สึกตื่นเต้นแบบเฮ้ยจะแข่งแล้วจะแข่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอไฟดับทุกอย่างก็ปกติเข้าสู่โหมดปกติไม่เป็นอะไร
อืม ไฟดับปุ๊บมันก็ไม่เห็นอะไรแล้วไงมืด
ไฟอ๋อ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ไฟไอ้ไฟแทร็กแข่งไง
ไม่ใช่ไฟแท็กห้าดวงดับปุ๊บก็โอ
อ๋อ
เออ
เค
น่าดู
รู้เรื่องไหมเนี่ยรู้เรื่องไหมเนี่ย
อืมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่ค่อยแข่งเลยผมจะถามอยู่เนี่ยว่าคันนี้ติดแก๊สที่ไหนเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ประหยัดไหม
ประหยัดดีค่ะ
บ้า
อ๋อเลยครับ
รถจะแรงต้องไม่กลัวแพงไม่กลัวพังไว้อันนี้แม่ผมสอนเอง
ใช่
เอาเลยครับ
นะครับ
มีหน้าเหรอทุกวันนี้ขับแต่มอเตอร์ไซค์รถยนต์ไม่ได้ขับแล้ว
ถูกต้องรถยนต์พังหมดแล้วฮะ <laughs> อ่ะนี่ก่อนอ่ะพอเริ่มครั้งแรกปุ๊บก็เริ่มมีความ
<laughs>
หนึ่งคือพอไฟดับปุ๊บก็ไม่กลัวเมื่อเริ่ม
อืม
ใช่
เรื่องสมาธิเอาง่ายๆคือสมาธิไปอยู่กับรถนะตอนนั้น
ใช่ค่ะใช่
แล้วการแข่งขันครั้งล่าสุด
ครั้งล่าสุด
ผลงานเป็นไงบ้างฮะเอาเอาว่าปีที่ผ่านมาดีกว่าเป็นยังไงบ้าง
เอ่อ ปีที่ผ่านมาสำหรับปีที่ผ่านมาก็เอ่อสนามจบที่สามนะคะ
ครับ
อันดับที่สามแล้วก็คะแนนรวมของปีห้าหกก็จบที่สามค่ะ
โตโยต้านี่สนามสุดท้ายนี้เราแข่งที่ทะเลปะ
ใช่ริมหาดบางแสนค่ะอืม
แน่ผมเพิ่งไปมา
อากาศดีมากขับรถไปชมวิวไป
อืม
อ้าวไม่ได้แข่งกันเหรอครับไปชมวิวอะไรกัน
แล้วแล้ว ใช่
<laughs>
เอาไม่รู้ไงเห็นบอกว่ามีชมวิวได้ด้วยไง
อย่างเงี้ย
เพราะผมไม่ไม่ไม่รู้ feel คนแข่งมันเป็นยังไง
วิ่งริมหาดวิ่งริมหาดใช
อ๋อเหรอครับอ๋อเหมือนไมอามี่เออ
เอ่ อ อ่าถูกต้อง อะไรนะ
นะทีเดียวนั่นแหละพอพอแล้ว
อะไรนะ
เงียบกิ๊บเลย
อย่างเงี้ย การแข่งขันที่สนามสุดท้ายต้องบอกก่อนว่ามันเป็นสนามที่ เขาเรียกว่าเป็นถนนเมือง
ใช่ค่ะ
feeling ในการขับนี่คือนอกเรื่องหนึ่งนะเขาไม่ได้เขียนเราแต่ผมอยากถามผมอยากรู้ว่า feeling ในการขับถนนที่มันเป็น track สนามกับถนนเนี่ยธรรมดาเนี่ยที่เขามาทำเป็นสนามเนี่ยมันมียากยังไงต้องต้องต้องเปลี่ยน feeling ในการในลายเข้าโค้งไหมหรือแบบการใช้เบรกต้อง
อืม
คืออย่างสมมติเราไปขี่พีระเราจะรู้โอเคเราจะผมอย่างผมเองผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ผมจะ
ค่ะ
mark จุดเบรกว่าโอเคเราจะเบรกงี้นะ
อืม
แล้วถ้าสมมติเราขี่ไปเรื่อยเราจะเลยจุดเบรกเข้าไปอีกแต่วันหนึ่งพอมาเป็นถนนปุ๊บ หนึ่งเลยละพื้น
ก็
track ไม่เหมือนกันแหละ
โอเคก็ในเรื่องพื้น track ก็มีปัญหาเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นถนนที่ใช้งานปัจจุบันอาจจะมีเกาะกลางจะมีหลุมมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม
อืม
ทำให้เสียเสีย ได้อะไรอย่าง
สมดุล
การสุดา
เงี้ยเสียสมดุลใช่
อ๋อครับผม
แต่ก็
เออคนแข่งรถเนี่ยเขาคุยไม่ค่อยรู้เรื่องอะเนาะ
<laughs> ถูกต้อง
เอาต่อต่อครับต่อครับเถิบมาข้างหน้าครับเถิบมาข้างหน้าครับ
ขอโทษนะครับคุณทิพย์ครับเนี่ยตรงนี้มันแหลมนะเอาโขกหัวมันสักทีก็ได้นะครับ
ฮะ
ไม่ใช่ไงเขาก็เอาอยากจะรู้ไงโถน้องก็ไม่รู้อ่ะ
เออ เออ
ค่ะ
อ๋อพื้นแข่งคือแบบว่าพื้นก็มีการปรับเปลี่ยนการขับใช่ไหมครับแล้วมีการซ้อมไหมครับซ้อมก่อนหน้าไหมครับ
ใช่มีการปรับเปลี่ยนใช่ค่ะ มีค่ะมีมีการซ้อมก็จะมีการเอ่อมีซ้อมสาม section
อืม
ก็อยู่ที่ว่าตัวนักแข่งเองเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะจำสนามได้ไวแค่ไหน เพราะว่ามันมีเวลาซ้อมแค่ตอนหนึ่งรอบเนี่ยประมาณสิบ
อืม
สิบห้าที
ห้านาทีใช่สิบห้านาที
อ๋อสิบห้านาทีครบรอบไหมครับหรือว่ายัง
ไม่ไม่รอบ
ครบรอบค่ะคือมีเวลาให้สิบสิบห้านาที
มันวิ่งได้จริงประมาณสักสิบรอบถึงไหมประมาณแปดรอบ
ประมาณนั้นนะคะขึ้นขึ้น
เพราะว่าแข่งจริงแข่งนี้แข่งใช้กี่รอบแปดรอบ
ล่าสุดใช้แปดรอบค่ะเพราะว่าเอ่อความยาว
เก่งมากครับความยาว
จำได้จำได้
ความยาว
แปดรอบ
ประมาณสองกิโลกว่า
ความยาว
แอบถามเข้ามาก่อนเมื่อกี้
ได้มั้ง
โอ้แปดรอบความยาวเอ้ยแปดรอบความยาวอ๋อความยาวสนาม
คือความยาวทั้งหมด
ความยาว
อ๋อ
เข้าใจไหมจะต้องเอามาหาเลขไหมความยาวทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
สนาม ประมาณสองกิโลกว่าๆถ้า
สองกิโลกว่าอาหาร
อืม
ถ้าจำไม่ผิด
เลขนี่
สองกิโลอุ้ยสองกิโลกว่า
แปดรอบ แปดแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบ
มีคนธรรมดาจะมีไหมว่าสองกิโลกว่าเนี่ย
ไอ้บ้ารอบละแปดร้อยเมตร
อ๋อเหรอ
เออประมาณแปดร้อยเมตร
อ๋อผมไม่รู้ไง
อ่ามันมันก็จะวิ่งอยู่อย่างนี้แต่ว่าเวลาซ้อมก็คือวันแข่งจริงเราแข่งแปดรอบ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนเช้าก็จะมีซ้อมนี่แล้วก็วันเสาร์มี
ใช่
qualify
ใช่เอ่ออย่างขอย้อนไปนะคะที่บางแสนก็คือจะมีซ้อมแค่วันเดียว
อืม โอ้โห
อืม
ซ้อมแค่วันเดียวจะ
แล้วจะจำอะไรได้วะ
จำอะไรได้ครับ
ซ้อมน้อยที่สุดค่ะก็คืออยู่ที่เราแล้วล่ะว่าเรา
อืม เรา
จะจำได้
พักผ่อนเพียงพอไหมนอนไปพอไหมตื่นขึ้นมาแล้วจำได้เปล่าใช่ไหม
มากแค่ไหนใช่ใช่ใช่ <laughs> ใช่ค่ะใช่
เออเฮ้ยมันมีนะพี่แบบผมไปถ่ายละครเงี้ยผมนอนไม่พอเงี้ยจำบทไม่ได้นะเบอร์เออนะอันนี้อันนี้เขาถ้าเกิดสมมติว่าเขาพักผ่อนไม่พอนักแข่งไงพักผ่อนไม่
เออ เออ
มีส่วนนะมีส่วนนะ
เพียงพอมันจะมีอ่ามันจะสายตามันจะพร่ามัว
ใช่
เพราะผมขับรถแล้วหลับในชนบ่อยมากเลยถ้านอนนอนอยู่เนี่ยก็คือจ่ายค่าทางด่วนปั๊บพอเราใส่ safety belt ปุ๊บออกรถเนี่ยจำจำอะไรไม่ได้แล้วลืมตามาอีกทีตู้ม
<laughs> แล้ว
อะไรวะเนี่ย
แล้วก่อนจะโยนจือจะกล
เออไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะเออมันพักผ่อนไงมันเหลือการพักผ่อนแสดงว่าพักผ่อนมาอย่างดีมากแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรอะจำ วางแผนใน
สมาธิต้องดีอ่ะคือซึ่งน้องผมไม่ค่อยมีหรอกนะฮะ
สมาธิดีเออ ใช่หมดแล้ว
อันนี้ <laughs> รถคันนี้แข่งรุ่นอะไรครับ
อ่ารถคันนี้ลงแข่งในรุ่น Toyota Vios One Make Race Lady Cup ค่ะ
Lady ครับคือ
ใช่ Lady เป็นผู้หญิงล้วนค่ะ
สรุป
สตรีล้วน
คือปกติเขามีแต่ผู้ชายครับ
อืมเอาอีกเหรอ
สรุปว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นกระเทย
อ๋อไม่มีเอาอีกแล้ว lady ครับ
Lady ครับ
lady ค่ะ
นี่ค่ะ
เออ
โอ้
พี่พาสองคนหนู
รายการสุดยอดเลย พี่พี่ให้เขาคุยต่อ
เออ อันนี้
lady ครับแล้วยังไงครับมันเป็นการแข่งขันครั้งนี้ได้รางวัลยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ ก็คือล่าสุดสนามบางแสนก็จบที่สามในรุ่นนะคะ
ครับ
แล้วก็ผลงานประจำปีก็คือจบที่สามเหมือนกันค่ะ
สังเกตสังกัดทีมอะไรนะฮะ
เอ่อสังกัดทีม Project Mu Team Thailand by Indie by Indian ค่ะ
อ่ะในในทีมมีนักแข่งที่เป็นผู้หญิงเนี่ยกี่คน
อืม
ในทีมที่เป็นนักแข่งผู้หญิงจริงๆมีสามค่ะ
ครับแต่วันนี้มาท่านเดียว
ค่ะแต่วันนี้มา สองรวมหนูเป็นสอง
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
งั้นรบกวนอีกท่านเลยดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ ก็เชิญพี่นุชนะคะนุชชี่ค่ะ
นะครับ
นุชชี่
คุณนุชชี่
ค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ยผมเพิ่งเห็นเสื้อเอ
เสื้อเสื้อ
อใช้เลขเก้าสิบเก้าอะครับ
ใช่หมายเลขเก้าสิบเก้าค่ะ
แล้วก็ฝั่งนี้เป็นหน้าด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ
เป็นตัวเอง
กล้องกล้องซูมหน่อยนึงครับมีรูปหน้าตัวเองด้วยนะครับแล้วก็มีเสื้อมีเบอร์ตัวเองนะครับคุณนุชครับ
ค่ะ
คุณนุชไม่เหมือนนักแข่งเลยนะครับเหมือนนางแบบมากเลยนะครับมีแฟนยังครับ
แล้วแล้วเหมือนอะไรคะ ขอบคุณค่ะ ยังค่ะเอาไม่ใช่
อะไร อย่างนี้มันต้องอย่างนี้
ไม่ใช่ ชัดเจนเอาไม่ใช่
เออ
คนเดียวเลย
เออเพราะฉะนั้นคุณไปนู่นเลยเดี๋ยวผมสัมภาษณ์เองครับฝั่งนี้
โอ้โหคนเดียวเลยเอาเปลี่ยนเปลี่ยนที่ไหมเปลี่ยนที่ไหมลองไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณนุชครับถามก่อนหน้าตาสวยหน้าตาหวานขนาดนี้ไม่มีแฟนเว้ย
พูดเล่นพูดเล่น <laughs> ไม่ใช่
ได้ ไอ้นี่ถามเลยอยากถามเลย
เอาเปลี่ยนเลยเหรอคุณนุชครับเอ่อการใช้ชีวิตครอบครัวการเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะ
เออ คุยเรื่องรถไอ้
เอ้ย
เอาไม่เกี่ยวเหรอ
บ้า คุณนุชครับเออ
เริ่มหนีแล้วเนี่ย
หวานหวานอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมถึงมาขับรถ เอาบอกก่อนนะว่าชีวิตบนสนามมันต้องบอกเนื้อว่ามันไม่รู้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไร
อืม
ผมนี่เห็นไหมเนี่ย
อ๋อชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายอย่างนี้แล้วการที่มาขับรถอย่างเงี้ยมัน
ถูกต้อง เออคือแบบไม่กลัวหน้าหวานๆแบบว่าเออจะแบบ
อืม
ไม่กลัวเป็นคนไม่กลัวอยู่แล้วค่ะ
แดดแดดหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกโอ้
ไม่กลัว
อืม
ท้าทาย
ท้าทายใช่
เป็นกีฬาท้าทาย
แล้ว
แดดก็ไม่กลัว
ครั้งแรก
พร้อมลุย
ที่มาแข่งรถ กลัวอะไรทั้งหนาวนี่
โอเคโอเค
ขยับมา
ก็ไม่รู้
ครั้งแรกที่มาแข่งรถเริ่มต้นมาแข่งรถได้ไงฮะ
ของนุชเริ่มตั้งแต่นุชใช้อีโวอยู่แล้วก็เริ่มไปแข่งแดก
ครับ
วิ่งจิมคาน่า
อืม
เสร็จแล้วก็ เลิกแล้วก็มาขับโกคาร์ทแทน
เขาไม่รู้จักจิมข้างหน้ารู้ไหมมันมา
เบียร์เบียร์พี่
มันมันใช่มันมาจากชื่อไทยนะจริงๆคือจิ้มข้าง
เบียร์ มาจาก
จิมคาน่า
หน้า
จิ้มข้างหน้า
ถูกต้องคือข้างหน้าอยู่มึงต้องจิ้มเขาให้ได้
จ้า
ใช่ ถุย
จริงเหรอมันคือมันเป็นแดกนี่คืออ่ะรถ
ไม่ใช่
แดกคือ
ทางเรียบ
อารมณ์
ขับทาง
ทางเรียบ
อารมณ์ทางตรงอย่างเดียว
ตรงสี่ร้อยเมตรอะไรอย่าง
ใช่
แล้วจิ้มข้างหน้าก็คือ
งี้ จิมคาน่าก็เหมือนมีกลวยแล้วก็ให้ไปตามทางแล้วก็หลบกลวยเอาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ประมาณนั้น
อืม
โอ้ยหลบกลวยเอาเออ
เออ
เคยได้ยินแล้วอันนี้
คิดอะไรหรอ
ครับผมหมายถึงว่าหลบกลวยได้
คิดอะไร
อ๋อ
คือมันต้องมีไหวพริบไง
อ
เออมัน
ผมื
ม
ต้องจำลักษณะสนามอะไรอย่างงี้
เคยขับมอไซค์แข่งสมัยก่อนตอนสมัยก่อนต้องนอนขับนอนขับได้ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีไง
คุณไม่ มอเตอร์ไซค์ขอโทษนะครับของคุณขี่เวฟร้อยแม็กสิบเจ็ดหรือเปล่าเพราะรับน้ำหนักได้ขนาดนั้นเนี่ย
ไม่ ไม่มีรถเทหน้าเลย
เทข้างหน้าเลย
เทข้างหน้าเลยมาเลยปุ๊บเลยถอดเลยถอดทุกอย่างเอาหมดเลยเหลือสายไฟสองเส้นจำได้เลย
เทไปเลย
ขี่ยังไงวะ
เรือนไม้ก็ไม่มีมันไม่มันมีแค่นั้นเองผสมถังด้วย
เฮ้ยคุณนี่ไม่นอนใส่เกียร์ตบตัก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 เนี่ย
มันต้องซ้อมก่อนที่มาถึงปุ๊บเอามือเข้าเกียร์อ่าอย่างนี้เลยแต่ว่าไม่เคยชนะนะ
โอ้ สงสารคุณพ่อคุณแม่เหลือเกินนะครับ
เออก็สงสารพ่อผมเหมือนกัน มาเรื่องจิมคาน่าต่อตกลง
อ่าครับ
อ่ะฮะ
มันยังไงครับพอถัดจาก
แล้วพอ drag เสร็จปุ๊บ gymkhana
drag เสร็จมา gymkhana แล้วก็เลิกแล้วก็ยังไม่ได้เลิกหรอกก็ยังมีแข่งบ้างแล้วก็เอาอีโวมาวิ่ง circuit ดูบ้างวิ่งที่พีระดูบ้าง
อืม
อะไรอย่างนี้เสร็จแล้วแบบค่าใช้จ่ายมันเยอะ
เยอะต้องบอกก่อนว่า Mitsubishi Evolution เนี่ยเป็นรถเก๋งที่ขับเคลื่อนสี่ล้อ
รถขับสี่ใช่
ซึ่งใช้ Evo เหมือนกัน
สี่ จีหกสามเทอร์โบ
อืม
รู้ไหมว่ากินน้ำมัน
มาก
เหรอ
แล้วมันเป็นขับสี่ full time
เอามาอีกแล้ว
อย่างอย่างรถอย่างรถ ภาษาอังกฤษนี่
งง
ต่อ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 
ภาษาอังกฤษนี่เอาสักนิดได้ไหม
เอาได้แล้วไง
ขับสี่ full time คือมันเป็นรถที่ขับสี่ตลอดเวลา
ฟูไทม์ สี่ตลอดเวลาไม่มี
ใช่
มันไม่
การปรับเปลี่ยนได้เลย
ใช่ไม่เหมือนรถรถพวก four wheel รถกระบะที่แบบว่าเลือกเอาจะเอาวัน
ใช่
อ่า
นี้จะเอาสองสองล้อหน้าอะไรเงี้ยสี่ล้อ
สองสองล้อสี่ล้ออะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อ
นี่คือ full time ตลอดเพราะนั้นเนี่ยเรื่องลักษณะการขับขี่บอกเลยว่าต่างกันรถโตโยต้าแน่นอน
ต่างเยอะค่ะ
วันแรกที่ที่มาแข่งรถเมื่อก่อนใช้ Evo แข่งถูกไหมพอวันหนึ่งปุ๊บเรื่องงบประมาณมันเยอะ
ถูก ใช่
บานปลายไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเฟืองท้ายเครื่องดูแลมีเทอร์โบเทอร์โบอีก
ใช่เครื่องเทอร์โบอะไรอย่างเงี้ยอินเตอร์อีกเออชนเพราะว่าเพราะว่าเมื่อก่อนใช้อีโวใช่ป่ะคะแล้วก็ไปชนที่พีระแล้วแบบคือชนชนก็แรงเหมือนกันแล้วแบบโดนอินเตอร์โดนอะไรเงี้ยก็เลยเออเลิกดีกว่าแล้วก็เลยมาขับโกคาร์ทแทน
หนัก อืม
อืม
มันหายไปเยอะนะเว้ยนิกล้อแม็กสิบห้าสิบหกนี่ไปมาเหลือล้อแล้วนี่
อืม
เหลือล้อแค่นั้น
อืม
แต่การแข่งโกคาร์ท คนที่ขับโกคาร์ทเก่งๆได้อะไรหลายอย่างเยอะมาก
มันเป็นการเริ่มต้นนะ ใช่
ผมรู้จักนักแข่งคนหนึ่งอย่างแจ็คลัมวาร์ด
โอ้โห
แจ็คเนี่ยเป็นคนตัวใหญ่นะเป็นฝรั่งลูกครึ่งนะเว้ย
ใช่ใช่
อ๋อ
อ่าลูกครึ่งอย่างอย่างคุณก็ลูกครึ่งไม่รู้หลายคนไม่รู้
เครื่องเสียบ
ผมครึ่งทุกลูก
นี่ นี่เป็นลูกครึ่งนะครับไทยเยอรมันนะครับเยอรมันเชฟเพิร์ดนะครับ
อะไรครับ ใช่เลยพ่อหมาเลยเฮ้ยพี่มานี่มา โอ้คนจะบ้าเลยเอางี้เอ่อไป
เอาพูดถึงเรื่องแจ็คก่อนแล้วคราวนี้เขาเป็นคนตัวใหญ่นะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเขาไปได้ถั่วมาเม็ดหนึ่งเขาก็ปีนไปข้างบน
แจ็คยังไงไง ไม่ใช่ค่ายักษ์ แจ็คแจ็คแข่งรถเนี่ย
อ๋อแจ็คแลมบาร์ด
อ่ายังไงต่อ
เขาเป็นคนที่ตัวใหญ่มากแต่ลายในการขี่เขาถือว่าเขาเป็นแชมป์ได้เนี่ย
ลายแม่น เร็วค่ะ
คือเรื่องของรถรถโกคาร์ทเนี่ยน้ำรถมันน้ำหนักสรีระมันเท่ากัน
อืม
มันอยู่ที่คนละยิ่งถ้าคนตัวใหญ่มันยิ่งกดน้ำหนักรถเยอะแต่เขาขี่เนี่ยเขาขับรถสามารถแบบทิ้งห่างที่สองได้เนี่ยแสดงว่าลายในการเข้าโค้งเขาดีมากแล้วพอวันหนึ่งเขากระโดดมาขับรถที่เป็นรถสนาม
ใช่
กลายเป็นว่าเขาเป็นเด็กคนหนึ่งที่เป็นดาวรุ่งอนาคตไกลคนหนึ่งของของของวงการแต่ว่าปีที่แล้วรู้สึกก็จะห่างหายไปก่อนเหมือนไป
ใช่
เลอ
พักรักษาใจรักษากายอะไรเขาก็ก็แล้วแต่เขานะครับแล้วก็มีคนหนึ่งปีนี้ผมก็รู้จักมาคือเป็นลูกครึ่งขับเฟอร์รี่ท
ครับเชฟ
ี่แข่งซุปเปอร์คาร์
เชฟเพิร์ดอีกวะเนี่ย
พระสิน
อ่าพระสิน
พระสิน
อ่าพระสิน
พระสินก็เป็นคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากโกคาร์ท
แล้วครับ
คือนักแข่งหลายๆคนเริ่มต้นจากโกคาร์ท
เริ่มต้นจากโกคาร์ท
แล้วพอขี่โกคาร์ทขับโกคาร์ทปุ๊บ ได้อะไรจากการขับโกคาร์ทบ้างผมจะบอกหลายๆคนอยากเริ่มต้นอยากให้ลูกแข่งรถอยากให้ลูก
อืม
เริ่มต้นโกคาร์ทหมด
โกคาร์ทนี่ safe สุดแล้วนะ
คือโกก็ไม่ safe นะ
ไม่ safe ด้วยเหรอ
ไม่ safe นะคือรถโกคาร์ทมันมันมีมีกี่ซีซีมี
ไม่โกคาร์แพงนะ
ไม่ไม่
กี่
มีสองจังหวะกับสี่จังหวะ
อืม
อ่าสองจังหวะคือ
สองจังหวะอ๋อเป็น
ปั๊บ ปั๊บเนี้ย
สองจังหวะแล้วเป็นแฮนด์ตรงนะ
อ่า
อ่าแล้วหักแฮนด์ตรงนี้นะสองจังหวะ
ถุย
มอ มอไซค์อะ
อ๋อได้มอไซค์เหรอ
รถดิไอ้บ้า งี้สองจังหวะสี่จังหวะแล้วซีซีเครื่องก็ต่างกันอีก
อ๋อ
ต่างกันอีกใช่
แล้วพอไปเรียนไปเรียนไหมหรือว่าไปเลย
ไม่ไม่ได้เรียนอ่ะของนุชก็คือแบบของนุชจะขับที่สนาม เอ็ม เอส แอล ตรงแดนเดมิตนุชก็จะขับรถเช่าขับขับขับไปเรื่อยๆแล้วคราวนี้ก็คือขับโกคาร์ทเนี่ยมันก็คือ
อ๋อ
ฝึกร่างกายเราด้วยให้แข็งแรงใช่ป่ะแล้วก็เรื่องลายคือรถโกคาร์ทกับกับรถยนต์ลายมันก็คือใกล้เคียงกัน
ครับ ครับ
เออก็ขับไปอยู่ประมาณสองสามปี แล้วก็มีคนชวนให้มาแข่งโตโยต้า
นี่มาโตโยต้า
อืม
ปีที่อะไหรนะฮะ
ปีที่สองค่ะ
ปีแรกผลงานเป็นไงบ้าง
ปีแรกก็เอ่อได้แชมป์ประจำปีเป็นที่สาม
หืม
แข่งปีแรกก็ได้ได้ที่สามเลยค่ะ
ปีแรก โอ้
อืม
อายไหมเนี่ยอายไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่อายพี่ปีแรกผมก็ได้ที่สองเลยเดอะสตาร์
มึงเห็นผู้หญิงปาดหน้ามึงปาดหน้าชนผู้หญิงเลย
อืมผมก็เคยได้
ที่ไหน
ปีแรกผมก็ได้ที่สองเลยเดอะสตาร์
เออแล้วตอนนี้ล่ะ
อืม ปีนี้ไม่รู้ไหน
เพลงดังกี่เพลง
เพลงดังเพลง เพลงใช่เพลงอื่น
เธอหัวใจของฉันมีอีกไหม
มีแต่ว่ามันไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ความรักมันไปนี่ได้ที่สองปีแรกได้ที่สองเลยเอ้ยที่สาม
อ่ะเออที่สาม
ที่
เลยใช่ไหม
เลย
สามที่สาม
อ๋อ
แล้ว
มีการปรับเปลี่ยนชีวิตยังไงคือแบบว่าต้องไปกลับไปเขาเรียกเรียกอะไรอ่ะอ่าศึกษาต่อไหมว่าเออเป็นเพราะอะไรความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี้ย
ความผิดพลาดเออทำไมถึงแบบได้แค่ที่สามเองอะไรอย่างงี้
ก็จริงๆแล้วคือมาแข่งปีแรกไม่ได้หวังแชมป์เพราะว่าคิดว่าไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าคิดว่าแบบคิดว่าตัวเราแบบไม่ได้ ขับได้ขนาดเนี้ยคือกะมาขับเล่นๆลองดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
อืม อ่ะผมขอถามอีกเรื่องแล้วกันนอกเรื่องหน่อย การขับสองกับขับสี่วันที่อยู่ในสนาม feeling มันต่างกันเยอะขนาดไหนฮะ
feeling ในการเข้าโค้ง
ครับ
อย่างขับสี่มันก็คือใส่ไว้มันก็จะออกแบบแนวขวางๆขับสี่ใช่ไหม
อืม
แต่อันนี้มันแบบคือหน้ามันหน้ามันเข้าอ่ะ
หน้า ใช่
แต่ท้าย
เออ
หน้ามัน
มันออก
แต่ท้ายท้ายมันมันไม่อยู่อ่ะอืม
เข้าท้ายท้ายมันไม่อยู่
ขับสี่คืองงงง
แต่คือแล้วคือแบบ
สี่ล้อสองล้อไง
เราขับอีโวมาใช่ป่ะมันแรงกว่านี้เยอะอ่ะ
ฟังอยู่เลย ครับ เหมือนเขารังเกียจอะ
มาขับไอ้นี่แบบ นี่นี่ขับอะไรอยู่อะไรอย่าง
อ๋อ
แล้วแล้วรถแล้วรถ
เงี้ย
อ๋อ
พวกขับสี่มันจะมีเต็ดเขาเรียกว่า limited slip คือมันทำให้ล้อในกับล้อนอกเนี่ยในการวาดโค้งเนี่ยหมุนใกล้ๆกัน
limited เออมันจะหมุน
อ๋อ
พอหมุนจังหวะที่หมุนใกล้กันปุ๊บมันยิ่งทำให้รถเกาะถนน
มันยิ่งส่งท้ายไปอีก
อื
อ่า นั่นแหละมันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ม เหมือนออกกำลังกายไหมพี่มีเหวี่ยงสี่เหวี่ยงสองอะไรเงี้ย
อาจารย์นั่นเบียดกันเบียดนะเบียดนะ
ฮะ
เมียยังไงนะ
เหวี่ยงสี่ไงเหวี่ยงสี่เออ
อะไร
เออแล้วก็เหวี่ยงสองเอออะไรอย่างเงี้ย
เออจะคุยเรื่องรถจบไหมวันนี้
ไม่รู้แหละ
นะฮะอ่ะแล้วถามอีกเรื่องหนึ่งก่อนจะเบรกแล้วกันนะครับว่าปีที่ผ่านมาเป็นปี
สำหรับปีล่าสุดก็สนามก็คือแข่งกับที่หนึ่งกับที่สองอยู่ก็คือมาลุ้นแชมป์ที่สนามบางแสน
ครับผลงาน จริงเหรอนี่คือรุ่น lady นี่คือมาลุ้นสามสุดท้าย
ใช่
ใช่ลุ้นสนามสุดท้ายทั้งหมดสามคนมีทั้งหมดสามคน
คือ ก็คือจะเก็บคะแนนตั้งแต่สนามแรก
สนามแรก
อ่ะครับครับ
สนามแรกแล้วก็พอดีจังหวะว่าพี่เขาเองต้อง
อืม
ชิงที่หนึ่งกับที่สองไฟท์
ไฟกับกับที่เออ
ครับ
ไฟท์กับที่สองอีกทีนึงเพราะว่าคะแนนห่างกันแค่แต้มเดียว
กับ อืม หนึ่งแต้ม
ใครที่สองที่ไฟท์กับเรา
กระแตค่ะ
กระแต
โอ้โห
กระแตนี่เปิดใจสาวแต่นะ
อันน่าถ้าน้องเป็นสาวรุ่นลาวอ้ออ้อ
เล่น โอ้ รายการนี้ดีจริงๆครับสุดยอดเลยอย่าลืมดูเยอะๆนะครับสรุปแล้วเรา
นอกเรื่องตลอด
ก็
ก็สามารถชนะแต่มาได้
ชนะก็คือได้ผลงานที่หนึ่งแล้วก็แชมป์ประจำปีก็ได้ที่หนึ่งเหมือนกัน
อืม ก็เป็นของเราเลยเพราะว่าคะแนนก่อนโอ้โห
ใช่
โอ้จะตบมือให้เขาเลยครับเออ
แล้วก็ที่สามก็เป็นทางด้านของคุณทิพย์
เป็นของทิปใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับก็ถือว่าทีมนี้นี้ส่งเข้าประกวดผู้หญิงสามคน ได้ยืนโพเดียมของแชมป์ประเทศไทยถึงสองคนหนึ่ง
บนแท่น อืม
ค่ะ
สองสามนี่คือมีสองคนมีที่หนึ่งที่สาม
ใช่ค่ะ
เออสุดยอดมากเลยนะครับแต่ว่าด้านหลังผมคนนี้มันเป็นรถแข่งที่ใครใช้
ทิปค่ะ
คุณทิพย์ของคุณของของของคุณนุชก็ใช้รถประมาณนี้ปะ
ทิปใช้ค่ะ
เหมือนเหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกันเหมือนกันเพียงแต่ว่า
ต่างสติกเกอร์แค่นั้นเอง
ใช่เราจะต่างกันแค่ตรงของหนูจะเป็นสีเหลืองของพี่นุชจะเป็นสีชืมพู
อ ม งั้นเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาเจาะดีกว่าว่ารถคันนี้ที่ทั้งคุณนุชแล้วก็คุณทิพย์ใช้เนี่ยที่บอกว่าหลายๆอย่างเหมือนกันเนี่ยมันมันเหมือนกันยังไงแล้วก็มันมีอะไรที่แตกต่างจากรถถนนทั่วไปแล้วกัน
ได้ค่ะ
นะครับพักเบรกสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาต่อกับรายการ Motor Mania by Toyota ครับผม